ปูค่ะปูวันนี้ไปตกปูได้ปูมาก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองทำทานกันดูนั่นก็คือปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เครื่องอาจจะดูเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้ขอบอกเลยค่ะ เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทานกัน ปูก็แครกนิดนึงแล้วก็หั่นครึ่งนะคะ ให้เรียบร้อย เรามาดูกันเลยค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง นั่นก็จะมีพริกไทยค่ะ น้ำตาล ซอสหอย น้ำปลา ผงกะหรี่ น้ำมัน กระเทียม ไข่ พริกหยวก ขึ้นฉ่าย หอม นม แล้วก็ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอกไข่เลยค่ะ ตอกไข่สามใบเลยนะคะ ใส่เข้าไปในชามที่เราเตรียมไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ mix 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 เลยค่ะ mix ให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเสร็จ ตามไปเลยค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ ใส่เข้าไปหมดเลยค่ะ น้ำปลา ซอสหอย น้ำตาล แล้วก็ พริกไทยค่ะ ใส่รวมไปก่อนเลยนะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะในส่วนนี้ แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ ตัวนี้เตรียมให้เรียบร้อย เราเตรียมก่อนเลยค่ะ มันจะได้เข้ากันเรียบร้อย แล้วเราค่อยไปใส่ตอนท้ายเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ น้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน แล้วก็ ใส่กระเทียม ผัดผัดกระเทียมไปสักพักหนึ่ง ผัดหอมด้วยค่ะ ใส่หอมไปเลยค่ะ หอมเนี่ย ผัดให้มันหอมๆผัดตัวนี้ก่อนนะคะ เราค่อยใส่อย่างอื่นๆ ค่ะ พอเริ่มได้ใส่พริกเข้าไปด้วยเลยค่ะ ตามด้วย ปู แล้วก็ตามด้วยน้ำที่เตรียมไว้นะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอให้มันเดือด อย่าเพิ่งคนนะคะ พอได้แล้วก็คนเลยค่ะ พอเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มคนเลยค่ะ ให้ทั่วถึงกันนะคะ ทำไปน้ำลายไหลไปค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว เพิ่งจะเข้าหน้าปูค่ะ ช่วงนี้จะมีปูและปลาเยอะมากเลย ก็เมนูปูก็จะเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นเสร็จเติมน้ำไปครึ่งแก้วค่ะ ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ บางคนชอบน้ำเยอะก็ใส่ไปทั้งแก้วเลยก็ได้ค่ะ ปิดฝาอีกรอบค่ะ เริ่มร้อนแล้วก็มาดูเลยค่ะ เท่งๆได้แล้วค่ะ ปูผัดผงกะหรี่สุดอร่อย ของ Dandelion Smile ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจ ขอให้มีความสุขกับการกิน แล้วก็การทำอาหารนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย